เขาไปมีคนอื่น เพราะเราพูดจาไม่น่ารักเราเอาแต่ใจจัดเลย เราอย่าว่าแต่เขาว่ามีคนอื่นมันไม่ดีนั่นนู่นนี่ เขาต้องมีความรู้สึกไปเติมเต็มกับคนนั้น ดังนั้นเท่ากับว่าเฮ้ยมนุษย์ทุกคนต้องการความสุขนี่หว่า กูเองยังต้องการความสุขเลย ดังนั้นทำไมกูไม่เป็นพื้นที่ของความสุขก่อนล่ะวะ อะไรที่มันงี่เง่าจนเกินเบอร์อะไรที่เอาแต่ใจจนเกินเบอร์ เราไม่เป็นพื้นที่ของความสุข ลดมันลงก่อนครึ่งนึง เราลดของเราก่อนเลย อย่าเพิ่งให้เขาเปลี่ยน เพราะเราเปลี่ยนตัวเองยังยากเลย เราจะไปเปลี่ยนของเขาตลก เปลี่ยนตัวเองก่อนดิ ดูตัวเองก่อนว่าทำไมเราไม่เป็นพื้นที่ของความสุขให้เขาวะ เขาไปเติมเต็มกับผู้หญิงคนนู้น มันมีหัวเราะกัน มันสนุกสนานกันตลอดเวลา ทำไมมันยิ้มกันตลอดเวลา อ๋อ เพราะผู้หญิงคนนั้นมันรู้ว่ามันเป็นเบอร์2ไง มันก็เลยต้องทำดีทุกอย่าง ยอมทุกอย่างเพื่อให้เขามีความสุข ผู้ชายคนนี้จึงมีความสุขแล้วไปอยู่กับมันไง ดังนั้น เอ้า แล้วกูอะ ถามตัวเองก่อนว่ากูทำหรือเปล่า ดังนั้นเราลดความต้องการที่ตึงของเราลงซะหน่อย หย่อนซะหน่อย ยอมแพ้บ้าง เราจะไม่ได้แพ้จริงนะเว้ย ลดลงมาบ้างว่าเราจะต้องชนะเธอตลอดเวลาเนี่ย ดังนั้นยิ่งเราทำพื้นที่ของเราให้มันเป็นพื้นที่ความสุข เขาจะหันมาหาเราได้ง่ายขึ้นไหมล่ะ นี่คือการลดของเราครึ่งนึง แต่ไม่ได้ว่าของเราจะแบบหายไปเลยนะ ความต้องการของเราก็ยังต้องอยู่นะ แต่สมมุติถ้าเราอยากจะพูดอะไร แทนที่เราจะด่าเลย แทนที่เราจะตำหนิเขาเลย ให้เปลี่ยนเป็นคำถาม หรือเปลี่ยนเป็นการ คล้ายๆว่าพูดความรู้สึกของเขาก่อน พูดความรู้สึกของเขาขึ้นมาก่อน อย่าเพิ่งเอาตัวเองพูดแล้วทับเขา หลายๆคนความสัมพันธ์ที่มันพังเพราะอะไร คุณเอาความรู้สึกของคุณตั้ง แล้วคุณก็ไปทับความรู้สึกของเขา เธอต้องกลับ 3 ทุ่ม เธออย่าไปอย่างนี้ เธอห้ามไปนั่น เธอห้ามไปนี่นู่นนี่นั่น ความรู้สึกของเราทั้งนั้นเลยที่เราพูดอะ แล้วเราก็ไปทับความรู้สึกของเขา เราไม่เคยฟังเขาจริง ก็มันไม่สมควรที่จะไปอ่ะ คุณมีลูกกับเราแล้วคุณไม่สมควรที่จะไปอ่ะ ที่มึงคิดเนี่ยของมึงคนเดียว แต่เขาบอกเขาต้องจะไปอ่ะ เขาจะไปอ่ะ เขาอยากไป ความรู้สึกของเขามึงไม่แคร์เลยไง พอมึงไม่แคร์มึงก็เอาความรู้สึกของตัวเองทับเขาไง แล้วความรู้สึกของเขาก็ไม่เคยถูกเติมเต็มไง ดังนั้นให้เราถอยออกมาก่อน เอาความรู้สึกเราวางไว้ เก็บไว้ก่อนแป๊บนึง แล้วอยู่บนความรู้สึกของเขาก่อน เพื่อนเธอมาแล้วเพื่อนคนนี้เธอไม่ค่อยได้เจอใช่ไหมเขารู้ว่ามันก็คิดถึงเพื่อนเนาะ พูดความรู้สึกเขาก่อนว่าเราเข้าใจเขาก่อนดิ เหมือนเรายอมรับในตัวเขาอะ ถ้าเกิดว่าเขาคิดถึงเธออะ เธอกลับเร็วๆได้ไหม เพราะเขาคิดถึงเธอ นี่คือความรู้สึกของกูยังได้อยู่ไหม ยังได้อยู่ ยังอยู่นะ ยังได้พูดออกไปนะ กูคิดถึงมึง ทำไมมึงไม่พูดล่ะ แต่ส่วนใหญ่เราก็บอก เธอกลับเร็วๆหน่อยดิ